เสียงเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่บางทีนะครับ มันก็อันตรายกับตัวเราเหมือนกันนะ บางทีเนี่ยถ้าเราไปอยู่ในเครื่องจักรที่ generate มลภาวะทางเสียง มันก็ทำให้เราปวดหูปวดหัวได้นะครับ แต่หุ่นยนต์ของเราเนี่ย NOVA ไฟว์ เนี่ยทำงานกับเครื่องจักรขนาดใหญ่ได้ แต่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะทางเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันดังแค่ไหนนะ มามาดูกัน ผมวางใกล้ๆแบบนี้เลย อย่างตัวนี้นะครับ MG สี่ร้อย รับน้ำหนักได้สูงสุด เจ็ดร้อย กรัม แขนกลขนาดเล็กมาพร้อมกับ vacuum pump นะครับ ที่ทางบริษัทเราคิดค้นขึ้นมา เรามาดูกันนะครับว่าต่อให้ทำงานแบบนี้มีเสียงปั๊มด้วยนะ เสียงมันจะเกินไหม เรามาดูกัน หนึ่ง สอง สาม เริ่มได้เลย ดูสิครับ ขนาดปั๊มทำงานนะเสียงยังไม่เกินเลย จับไปเลย